สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้กลับมากับผมทศกัณฐ์นะครับและคลิปนี้เราจะพาตูดไปขึ้นสวรรค์นะกับการรีวิว อีกหนึ่งอุปกรณ์เกมมิ่งที่สายเกมเมอร์นั่งนานๆไม่ควรพลาดนะครับ gaming chair เก้าอี้เกมมิ่งนั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นที่จะรีวิวในวันนี้เป็นของ neolution นะครับในชื่อรุ่นว่า HERMES นะครับ HERMES HERMES เออนั่นแหละนะครับ เก้าอี้ตัวนี้ บอกราคาแต่ต้นคลิปเลยดีไหมเนี่ยบอกราคาปุ๊บคนไม่ดูเลยออกเลยนะ เจ็ดสี่เก้าศูนย์นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เรามาดูกันครับว่าเก้าอี้ตัวนี้จะให้ความสบายให้กับตูดของท่านได้มากน้อยเพียงใดนะครับเริ่มกันที่ HERMES นะรูปทรงของมันก่อนเลยหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือนี่เลยฮะ ไอ้นี่คือเอ่อเรียกว่าไงที่รองคอ
อ่ะฮะ
มันจะช่วยได้เยอะมากเวลาคุณพิงเข้าไปคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสวรรค์แล้วแบบว่า การเล่นเกมกูไม่รู้สึกเมื่อยหลังเลยสักนิดเดียวนะ เจ้าเบาะตัวนี้ก็สามารถถอดได้ด้วยนะครับผม ถ้าคุณรู้สึกว่าการเล่นเกมของคุณ แบบว่าไม่ได้เอาหลังไปพิงก็ถอดออกมาได้นะหรือถ้าแบบบางอารมณ์มึงอยากจะนอนนะมึงหาหมอนไม่ได้มึงถอดมาได้ เก้าอี้นอนไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่ปัญหาเพราะมันยังปรับให้คุณสามารถนอนได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยทีเดียว เท่านั้นก็ยังมีหมอนมาให้ด้วยต่างหากแน่มีหมอนปุ๊บอยากได้หมอนข้างด้วยไหมนี่มีหมอนข้างด้วยถอดออกมาได้เป็นหมอนข้างแน่เหลือแค่ที่วางตีน นอนยาวมีหมอนข้าง อีกหน่อยก็ข้างหลังเบาะก็มีผ้าห่มให้อะไรอย่างนี้นะครับเจ้าเก้าอี้ตัวนี้นะครับผมมันสามารถปรับเอนลงมาได้เยอะเลยนะฮะแต่คงไม่มีไอ้บ้าที่ไหนมันนอนแบบนี้นะเพราะว่ามันมีสิทธิ์เสี่ยงจะคว่ำได้นะครับผมน้ำหนักของตัวคนเรามันถูก balance ไปอีกด้านหนึ่งนะมันอาจจะคว่ำได้เพราะว่าล้อมันอยู่ทางฝั่งนี้ถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยอันเนี้ยไม่คว่ำหรอก อ่ะก็เอาเป็นว่ามันปรับเอนได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ แต่คงไม่มีใครบ้าไปปรับขนาดนี้นะถ้าเอนแบบนี้ถามว่าสบายๆเลยฮะ ยิ่งน้ำหนักคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยโอกาสล้มไม่มีเลยฮะ ได้ประมาณนี้แหละถ้าพูดถึงว่าใช้งานจริงนะ อ่า ในส่วนของเบาะครับ เบาะ ความกว้างของมันตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้ประมาณอ่าหกสิบเซนห้าสิบเจ็ดนะแล้วก็ตรงนี้ห้าสิบสามเล็กกว่านิดนึงนะ ช่วงไหล่เนี่ยให้คุณผู้ชมดูตัวผมนะอ่าดูช่วงไหล่ถ้าเทียบกับตัวเบาะ ไซส์ถ้าถามว่าไซส์อะไรเหรอ M L ไม่ถึง L ไซส์ตัวผมประมาณ M ไปปลาย L ต้นๆนะนะ ก็อยู่ระดับกลางๆคนตัวใหญ่ ไอ้ท่านท่านนี่ตัวใหญ่ใช่ไหม L
ท่านใหญ่
L L กว่าๆท่านท่าน L กว่าๆมาลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ไม่ล้นพอดีแล้วก็เหลือนิดนึง นะ ในส่วนของความกว้างของเก้าอี้อันนี้รูปทรงตรงนี้เนี่ย มันจะรองรับอ่าช่วงช่วงปีกไหล่พอดีอ่ะต้องนั่งให้ดูนะฮะอ่าสังเกตดู ปึ๊บ อ่าเห็นไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงด้วยกูตัวเล็กไง
ไร <laughs> กำลังจะพูดเลย
มาเลย นี่เห็นไหมแต่ถ้าคนตัวใหญ่อ่ะมันจะรับพอดีเลย
ไม่ทำตัวสูงสูงดิ <laughs> นี่สูงเหรอ
ให้กูไม่อีกไม่เอ้ย นะแล้วก็นี่เลยนะฮะที่ชอบมากๆเลยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเก้าอี้เกมมิ่งนะฮะก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับมันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ลองช่วงช่วงเว้าของหลังอะเวลาเรานั่งไปใช่ไหมไอ้ไอ้อันเนี้ยมันจะทำให้ตัวมันจะเป็นตัวที่ทำให้ไม่ไม่ให้เราปวดหลังเราสามารถเลื่อนขึ้นมาได้นะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เนี่ย มันเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วยเห็นไหมดูด้านข้าง
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะนี่ไง
ไม่เห็นอ่ะ
ก็เอาให้มันพอดีช่วงเว้าหลังนะฮะส่วนใหญ่มันก็อยู่ข้างล่างแหละก็ข้างล่างกำลังพอดีรู้สึกว่าโอ้โห ว้าว นั่งเล่นเกมชิลมากๆแล้วก็มี เบาะให้กอดด้วย อีกหน่อยอันนี้นีโอควรเอาไปปรับปรุงนะครับอีกหน่อยก็ยัดผ้าห่มไว้ในนี้เลย แก้ปัญหาเล่นเล่นอยากนอนปุ๊บ <laughs> ถอดมารูดซิปเป็นผ้าห่มปุ๊บ หลับยาว นะเก้าอี้สบายขนาดนี้แล้วเหลือผ้าห่มฮะ เอาละ เอาในส่วนของเก้าอี้นะครับมันมีการปรับแต่งอะไรได้อีกนะครับผมอ่ะที่พักแขนครับ ที่พักแขนเนี่ยมันจะ ปรับสูงต่ำหลายๆรุ่นนะครับมันปรับสูงต่ำได้แค่อย่างเดียวนะครับแต่รุ่นนี้ HERMES ครับ ปรับข้างได้นะนี่ เผื่อบางทีเราวางแขนเอียงๆอย่างเงี้ยอ่ะเราสามารถปรับข้างได้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่ายังสามารถปรับไปข้างหน้า แบบนี้ได้ด้วยหรือ มาข้างหลังแบบนี้ได้ด้วยนะฮะไม่ต้องกดปุ่มอะไรฮะดันดันเข้าดันออกเลย ไม่หักนะของเขาดีมันทน นะ อันนี้ก็ปรับได้นะครับผมปรับเอียงปรับซ้ายปรับขวาคือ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  มันไม่มีอะไรให้มันล็อกอะแต่คือเนี่ย มันมันเรียกว่าไงนะ ไม่ต้องกดปุ่มอะคือมันหมุนได้เลยอะนึกออกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย มันหมุนได้เลยนะฮะมันจะมีกดปุ่มตรงนี้ครับสำหรับอ่าดันขึ้นดันลงแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเอียงเอนหลังนะอยู่ข้างๆเลย นะครับอ่าแล้วก็ อ่าในส่วนของตรงนี้ก็คือ จะเป็นปั๊มไฮดรอลิก นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่สองร้อยกิโลเลยได้มั้ง ไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าเก้าอี้ไม่พังชิบหายแน่นอนนะครับของเขาทนมากๆไฮดรอลิกของตัว ตัวเก้าอี้อ่ะ คือเวลาเรากดน้ำหนักลงไปอ่ะมันจะมีเวลาเวลาเราซื้อมาเราต้องประกอบนะครับประกอบเองทุกชิ้นส่วนจะแยกมาให้เรานะครับผม อ่าเดี๋ยวนะผมติดเบาะไปก่อน ชวบวิธีการติดเบาะ สาธิตวิธีการติดเบาะนะครับเราจะอ้อมขึ้นมา อย่างนี้นะฮะแล้วก็เสียบ กิ๊บ อ่าแล้วก็ล้วงหา แล้วก็เสียบ ยิบนี่ นะฮะ มีโลโก้ neolution ข้างหลัง ข้างหลังก็ไม่มีอะไรละประมาณนี้นะครับ ทรงเก้าอี้ก็แบบรถแข่ง แต่ที่ชอบมากๆก็คือเบาะตรงนี้ ไม่มีตัวนี้ให้ดูอะปกติแล้วตัวนี้มัน นะ แอบแอบให้ดูนิดนึง นีโอเหมือนกัน ทรงคล้ายๆกัน แต่เบาะมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนผูกโบอ่ะ ผูกโบเนคไทอ่ะ ผมไม่ได้เอาใส่เอาไว้ เพราะว่า อุ้ย สูงชิบหายเลย ลืมปรับ นี่เวลาเราปรับลง งอ เดี๋ยวดีนะครับ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ ผมว่า อันนี้ต้องเอาไปทำให้มันนุ่มๆเลย เดี๋ยวมันใช้ไปนานๆมันก็นุ่มเองแหละนะ เอาจริงๆ อืม ผ่านมากๆ ส่วนตัว ให้ผ่าน ผ่านอย่างแรง อันนี้เก๋ดีไม่ซ้ำใคร ปกติเราจะเห็นที่แบบว่ามันจะเป็นแบบเหมือน
เหมือนกระดูกหมาอะ
เออ อารมณ์เหมือนกระดูกหมาที่แบบเป็นข้อแล้วก็แบบตุมๆตรงปลายสองข้างอะไรแบบเนี้ย เออ นะ ตัวนี้ก็รู้สึกเต็มหัวดี เพราะแบบว่าเนี่ยมีช่วงเบ้าคอด้วยเห็นป่ะ ตรงนี้มันจะนูนๆ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็เรียบลงไป เบ้าคอแล้วก็พิง
แต่สำหรับใบแล้วมัน คอไปไม่ถึงอะ
ไม่เหมาะกับกู เพราะว่าอะไร กูตัวเล็ก เนี่ย กูต้องยืด ซึ่งมันปรับลงมา ไม่ work มันติดสาย นะ ก็เป็นว่ามาแนะนำกันนะครับ ในส่วนของอื่นๆของเก้าอี้ เรื่องของฟังก์ชันการปรับของมันคุ้มฮะ ปรับตรงนี้ได้ เนี่ย อย่างบางทีอ่ะ ถามว่าทำไมเราต้องปรับ ถ้าบางรุ่นที่มันปรับได้ ปรับได้นิดเดียวหรือปรับไม่ได้เลยเนี่ย ผมจะอธิบายว่าทำไมนะครับ บางครั้งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราปรับต่ำ โต๊ะเราสูง เราจะแบบว่ามือเราจะอยู่สภาพเนี้ย เหมือนงูอ่ะ เหมือนงูตั้งคอ คือแบบ <laughs> มันไม่ถึงอ่ะ อ่า เพราะงั้นการปรับสูง อ่ะ เห็นไหม วางได้ตรงเป๊ะสบาย เนี่ย ถูเมาส์เหรอ อ่า สบายตรง แต่ถ้าลองนั่งเป็นแบบนี้ดิ เหมือนงู ขยับอันนี้ก็ขูดกันไปนะ หรือบางทีเนี่ย อ่า สมมติว่า อยากให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหม นั่งเอียงๆ คนบางคนนั่งเอียงๆ ก็มี เออ มันก็ได้ ปรับอีกด้านหนึ่งก็ยังได้ หรือแบบว่าบางทีนะ บางทีไอ้เคสเนี่ย เสือกไปติดโต๊ะ ถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นอื่น งานหยาบเลยนะ คุณซื้อเก้าอี้มาแล้ว แปดเก้าพันอ่ะ แปดเก้าพันซื้อมาปุ๊บ อันเนี้ยไปติดโต๊ะ หรือไปติดไอ้เนี้ย ไอ้แกนเหล็กใต้โต๊ะอย่างเงี้ย หรือไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เป็นโต๊ะของคุณอ่ะ ซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ที่โต๊ะได้นะ แล้วก็ไปแก้ที่เก้าอี้ไม่ได้ด้วย มันก็จะติดยาวเลยนะ แต่อันเนี้ยอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆนะ มันสามารถเนี่ยเลื่อนขึ้นมาได้อ่ะ นิ้วกว่าสองนิ้วอ่ะ มันเลื่อนได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม บางทีปัญหาเรื่องการติดโต๊ะก็หายไป อ่า ลองถ้าแม่งยาวกว่านี้ดิ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าระดับมันเท่ากันนะปึ๊บเนี่ยติดแล้ว หมุนไม่ได้แล้ว จบเลย เอาออกปึ๊บมาหมุนได้แล้ว เห็นไหม
ดิมเป็นเก้าอี้ดิมหมุนไม่ได้ติดโต๊ะ
ประมาณนี้ เออ นั่นแหละ นะฮะ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งานจริงๆนะฮะ แล้วก็เก้าอี้พวกนี้มันก็ช่วยได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิมเอาอันนี้ไปใช้
อ้าว ชิบหาย ไม่ได้หรอก เพราะตัวมึงเล็ก
อ้าว
คอมันก็จะตกจากกู
ถอดออกก็ได้
เฮ้ย นี่ไงเข้าคอแล้ว เมื่อกี้เลื่อนออกมา เฮ้ย กำลังดี กำลังดี เออ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเคครับผม ก็การรีวิวคงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ HERMES นะฮะ by neolution สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านเดิม envisimple มีทุกอย่างนะ ถ้าบางทีของเขาหมดก็บอกเขาว่าเออเราอยากได้เก้าอี้ตัวนี้เดี๋ยวเขาก็สั่งให้ได้นะครับ HERMES นะครับ neolution นี่ นี่คือทรงของเก้าอี้เฟี้ยวปะล่ะโอ้โห โคตรชอบเบาะนะ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าแพงไหม ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆในตลาด แล้วก็อ่าในเรื่องของคุณภาพด้วยอะไรด้วย ราคานี้ไม่แพงเลยครับ หนึ่งเลยนะฮะ เก้าอี้บางรุ่น ทรงมันอ่ะ อ่า เก้าอี้รถ เก้าอี้แบบทรงรถแข่ง เบาะมันจะแคบกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็อ่า ในเรื่องของเว้าโค้งตัวนี้มันจะไม่เว้าขนาดนี้ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน เก้าพัน ก็มีนะครับ ซึ่งบางตัวแพงกว่าด้วยนะ แล้วผมรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสมันก็ เนี่ย เนื้อสัมผัสเบาะมันแข็งๆอ่ะกำลังดีเลยอ่ะ คือถ้าใช้ไปนานๆก็นุ่มอยู่ นะ วัสดุก็โอเค เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ คุ้มเลยฮะ อ่า นี่เลยนะ แต่ตัวที่ผมใช้ประจำเป็นตัวโน้น โน้น เอาไว้โอกาสหน้าจะรีวิวให้ดู หมื่นกว่า หมื่นกว่านะ อ๋อ เอ เค Racing ร่วมกับ neolution นะครับผม แต่ถามว่าตัวนี้โอเคไหม โอเคครับ ทุกอย่าง วัตถุดิบไม่แทบไม่ต่างกันเลยนะ เอาจริง อืม เบาะเอ่ย นะ พิงเลย นี่ อ่ะ ดูสุดท้ายก่อนจะล่ำลากันไป นี่ สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วจะประกอบ กลัวว่าประกอบไม่เป็น ประกอบยากนะ ประกอบไม่ยากครับ อธิบายเพิ่มเติมสำหรับเวลาซื้อมาประกอบ ถ้าคนที่ซื้อไปแล้วมันจะได้เป็นชิ้นๆมา คุณแกะมา ล้อ เอา ร่องเหล็กให้มันตรงเสียบปึ๊ก แค่นั้นเองนะสำหรับล้อไฮดรอลิกวางลงปึ๊ก เสร็จ ที่ยากที่สุดคือการประกอบไอ้เบาะตัวเนี้ยกับอันเนี้ยสองชิ้นที่มันแยกกันเนี่ย ใส่ ใส่ไว้นะฮะ ต้องมีคนช่วยจับคนหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่มีคนช่วยจับก็ยากหน่อย ก็วางกับพื้นเอา แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็ขันน็อต ขันน็อต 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 เสร็จปุ๊บก็จะได้ทรงเก้าอี้มา แล้วก็เสียบลงกับตัวไฮดรอลิกปุ๊บ แล้วก็ขันน็อต ขันน็อต จบนะครับ ต้องประกอบเองนะจ๊ะ ถ้าไปซื้อที่ร้านอ่า มันก็ไม่น่าประกอบให้อะเนาะเพราะว่า เรานึกถึงสถานะเวลาเราขนส่ง
หรืออาจจะให้เขาแบบถ้าเรามีรถคันใหญ่ๆก็ให้เขาประกอบแล้วก็เข็นไปเลย
อ่ะอ่ะ ได้ อันนี้ได้นะครับผมเคยเห็นที่ร้าน envisimple เนี่ยเขา
เขาทำให้ลูกค้า
เขาประกอบให้เออเขาประกอบให้ลูกค้าแล้วก็มึงก็เอาใส่รถเข็นไปแบกขึ้นรถกลับบ้านเอาเองเออถ้าในกรณีอย่างนั้นนะถ้าแบบเออ อ่าลาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel เพื่อรับชมคลิปเราต่อไปกันด้วยนะครับผมก็ฝากแบรนด์ neolution ไว้เพียงเท่านี้ ก็ มันก็ต้องมีรีวิวอีกใหม่ๆในอนาคตนั่นแหละนะครับเอาไว้ในอนาคตมีอะไรเด็ดๆเด็ดๆนะจะมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ